น้ำยาสองอย่างรวมกันถึงจะอร่อยครับ นี่
ก็เลยแยกไม่ออกเลย จักคนทำน้ำยาป่าและน้ำยากะทิ
<laughs> ต้องผสมนะ ถึงจะแซ่บๆ ครับ
เอาวางไว้เลย แล้วแต่ใครจะเอา
มื้อกลางวันขนมจีนน้ำยาครับ มีน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทินะ
โอ้ย
ผสมกันแซ่บๆ เลย
เดี๋ยวเอาผสมหน่อยด้วย
ใช่ ต้องผสมกัน ต้องผสมกัน
ยาปลานิล
กะทิปลานิลป่า ป่าปลานิล กะทิก็ปลานิลใช่ไหม โอ้ น่ากินมากครับ
หวานหวานอยู่นะ
อืม
เข่าแล้วนะ